ผมดาบตำรวจบัญชัยบัวขาวผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ตลิ่งชัน เรื่องก็มีอยู่ว่า ในวันหนึ่งในขณะปฏิบัติหน้าที่มอเตอร์ไซค์ ดัดแปลงสภาพรถเสียงดัง
นายตำรวจจับมอเตอร์ไซค์ดัดแปลงสภาพมาได้คันหนึ่งครับ
รถคุณดัดแปลงมาเนี่ยเสียงดังรบกวนชาวบ้านเขา
เฮ้ยรถผมเสียงดังที่ไหนรถผมใหม่ๆจะเสียงดังได้ยังไง
เอาเอาเอาเถียงเถียงดูมันเถียงคอเป็นเอ็นเลย
อ๋อไม่ดัง
ไม่ดัง
ที่ขับมาเมื่อกี้ไม่ดังใช่ไหม
เออไม่ดัง
ผมว่าไม่ดังใช่ไหม เออดูนี่ดูดู
อ่ะเอาเอาเร่งให้มันดูเลยครับมันต้องพิสูจน์เอาให้มันสุดๆไปเลยมันจะได้เถียงไม่ออกเอาเลยบิดเลยพี่
เออดูนี่ดูดู
ว้าย ว้ายพุ่งครับโอ้ยดังโครมเลยครับพังยับหมดแล้วโอ้ยทั้งร้านทั้งรถยังไงล่ะครับคุณตำรวจบิดกับมือเองเลย
เฮ้ย รถผมคุณตำรวจจะใจมาเลยรถผม
ไอ้นี่ว้ายมันชี้ เอาเลยครับคุณตำรวจเคลียร์เลยครับเคลียร์ว่าไงก็ว่ากันไปรถเขาร้านเขาพังหมดแต่คุณตำรวจอะบิดนะเออผมเห็น เคลียร์ยังไงดีล่ะครับเนี่ย
ตำรวจก็บิดคันเร่งอย่างแรงเลยบิดปึ้งไอ้รถคันนั้นซึ่งตำรวจไม่รู้ว่าเป็นรถรุ่นใหม่เป็นเกียร์ออโต้รถก็เลยพุ่งไปชนกับแผงแม่ค้า ซึ่งขายของอยู่ข้างทาง เข่ง ข้าวของแม่ค้าผลไม้ก็จะกระจายหมดเลย ตำรวจคนนี้แทนที่ จะ ได้จับคนร้ายซึ่งขับรถเสียงดังกลับจะต้องไปเคลียร์เรื่องข้าวของประชาชนเสียหาย
ขอขอบคุณดาบตำรวจวันชัยบัวขาวผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ตลิ่งชันเจ้าของเรื่องตำรวจเร่งเอง